สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีแมวบางโอนคังค่ะเทรนเนอร์นะ นี่วันนี้จะพาไปล่องเรือได้บัตรมาแล้ว ล่องเรือสำราญ ก็ไม่ได้เรือใหญ่หรอกนะ เป็นเรือเล็กๆนั่นแหละ ก็มีอาหารกลางวันให้ด้วย แล้วก็ต่อคนก็350คูนะ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะตีไม่ออกหรอก <laughs> แต่ยูโรก็ประมาณคนละ 60 ยูโร คนละ 60 ก็สองคนก็120เนาะ ก็มีอาหารเที่ยงให้พร้อม อาหารเที่ยงก็แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ มีปลาย่าง แล้วก็มีไก่ แล้วเราจะเลือกเอาอาหารไก่หรือปลาเนาะ สองอย่างแค่นั้นเอง ให้สองอย่าง แล้วก็เครื่องดื่มก็คือว่าเขาให้แค่น้ำเปล่า ถ้าเราอยากจะกินโค้กเราก็ต้องจ่ายต่างหากนะ เขาก็พาเราล่องไปดูธรรมชาติไป แล้วก็ไปลงแหล่ง เป็นแหล่งหมู่บ้านเล็กๆเพื่อจะเขาก็
แล้วเราก็เจอของขาย เพราะว่ามาไม่ได้ตั้งใจ
เหมือนจะขยาย นักท่องเที่ยวไปแหล่งชุมชนนั่นแหละ
ไม่ได้เอาน้ำมาเลย
เป็นแหล่งเล็กๆไปเราเพื่อนๆทุกคนไปล่องเรือด้วยกันค่ะ
ไม่รู้เขามีน้ำขายหรือเปล่า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ก่อนอื่นเราไปทำกับข้าวกันก่อนนะ พี่สาก็ไอ้พกกะทิไปด้วย แล้วก็ไปซื้อไก่ที่นั่น แล้วก็ว่าจะทำพะแนงไก่ให้อังเฟดนะเอากะทิไปด้วย ก็คือว่าคนไทยเราเนาะไปอยู่ไหนเราก็ไม่อยากอดแล้วก็หอบของไทยเราไปด้วย ไปหาไปดูกันไปทำอาหารแบบแคมปิ้งแบบง่ายๆอ่ะทำให้พอได้กินค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะพะแนงเรา มาแคมปิ้ง ยุงเยอะมากโชคดีนะนี่ เจอวันนี้ เหมือนเมืองไทยเลย ที่จุดยากันยุงเหมือนเมืองไทยเลย เอาเฟดจุด มาเอา ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเรือเรียบร้อย กำลังจะออกเดินทาง
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my
ค่ะหวังว่าคลิปนี้เราพาไปล่องเรือที่โครอาเซียนก็ หวังว่าถูกใจเพื่อนๆบ้างนะคะ เราก็มาเจอกันคลิปหน้า สนุกมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนอยากให้ท่านผู้ชมไปประเทศโครอาเซียนจังแบบว่าสวยงามมาก ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่รับชม อยากให้กำลังใจพี่สาตลอดมา สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ